สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับร้าน BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาบอกวิธีการโปรแกรมช่อง KENWOOD TK7360 นะครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือคอมพิวเตอร์นะครับของท่านเองเนาะ Windows XP Windows 7 Windows 10 อะไรก็ได้ครับ แล้วก็นี่เป็นสายโปรแกรมของทางร้านนะครับ ถ้าซื้อโปรแกรมจากทางร้านซื้อสายโปรแกรมจากทางร้านก็จะมีสายโปรแกรมให้แล้วก็มีซอฟต์แวร์สำหรับตัววิทยุรุ่นนั้นๆให้นะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอนี้เป็นวิธีการโปรแกรมช่องให้นะครับ จะได้ใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับผม สิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็จะมี KENWOOD ที่ต้องการโปรแกรมช่องนะครับ แล้วก็สาย USB แค่นี้ครับผม แล้วก็โหลดไฟล์ที่ร้านส่งไปให้นะครับ ก็จะมีไฟล์ให้เฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อจากทางร้านเท่านั้นนะครับ โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันต่อเลยครับ ว่าทำไงต่อ หลังจากที่เราโหลดไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ร้านส่งไปให้เนาะเราก็มาคลิกขวาเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เลยครับ แตกไฟล์นะครับ extract here นะครับ กดปุ๊บนี่ครับ ไฟล์ตัวนี้ก็จะมานะครับ เดี๋ยวไว้ใกล้ๆกันเนาะจะได้ไม่หลงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาเลย กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็นไฟล์ของทางร้านนะครับ ก็จะมี 2 อันอย่างนี้นะครับ คือตัวแรกก็จะเป็น driver RS 232 หรือ driver สายโปรแกรมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับสายโปรแกรมตัวนี้เนาะ แล้วก็อันที่ 2 เป็นซอฟต์แวร์สำหรับตัววิทยุตัวนี้นะครับ อันดับแรกเราเสียบสายเข้าไปเลยครับ เสียบสายไปเลย เสียบสาย USB เข้าไปนะครับ เสียบสายแล้วเครื่องก็จะขึ้นหาสายโปรแกรมนะครับเราดูกันนะครับนี่ครับ เครื่องก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ถ้าบางรุ่นอาจจะมี driver อยู่แล้วนะครับ ถ้าบางรุ่นมี driver อยู่แล้วมันก็จะขึ้นได้เลยนะครับอันนี้เราปิดออกไป ถ้าใครยังไม่ขึ้นเนาะเราก็มาเช็คตรงนี้ครับ Device Manager นี่ครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่า Windows ยังหาไม่เจอนะครับ วิธีการของเราต่อไปก็คือ เราก็ต้องมา setup ครับผม setup ตัว Driver RS 232 นะครับ วิธีการ setup ก็นี่เลยครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ กด Yes ครับ กดติดตั้งง่ายๆครับผม โปรแกรมใช้งานง่ายสะดวกสะดวกครับ เราก็กดติดตั้งได้เลยครับ นี่นะครับ พอติดตั้ง driver สายโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ พอติดตั้ง driver สายโปรแกรมเรียบร้อยแล้วแนะนำให้ restart เครื่อง 1 ครั้งนะครับ แล้วก็พอหลังจาก restart เครื่องแล้วเรามาดูเลยครับทีนี้ เข้าไปที่ My Computer ครับ กดคลิกขวา Property ครับผม แล้วก็มาที่ Device Manager นะครับนี่ครับ Device Manager คือตรงนี้นะครับ บางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ให้มันเข้ามาหน้าจอตรงนี้นะครับ บาง Windows ก็อาจจะ งงๆหน่อยนะครับ ต้องหาวิธีการให้เข้ามาหน้า Device Manager นะครับผม แล้วก็มาดูที่คำว่า Port ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีพอร์ตของเราขึ้นมาแล้วเป็น COM 3เนาะ เราก็คลิกขวา Property ครับ แล้วก็มาที่ Port Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Advanced นะครับ มาเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เป็น COM 3เราต้องเปลี่ยนเป็น COM 1นะครับ เป็น COM 1นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็น COM 1แล้วก็กดโอเคออกไปครับ นี่ครับ กดโอเค นี่ครับ เราก็จะได้เป็นพอร์ต COM 1นะครับ ตอนนี้คือสายโปรแกรมเราพร้อมทำการโปรแกรมได้แล้วครับ ติดตั้งสายโปรแกรมพร้อมเรียบร้อย ลำดับต่อไปจะเป็นการติดตั้งซอฟต์แวร์ตัว วิทยุนะครับ ของวิทยุนะครับ แล้วก็กลับมาที่โฟลเดอร์เดิมเลยครับ แล้วก็มาที่ตัวโปรแกรมครับ กดไปที่ดิสหนึ่งนะครับ แล้วก็กดที่ Setup นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น Company เราใส่อะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Serial Number นะครับ ซึ่งทางร้านก็จะมีให้นะครับ ตัวนี้ถ้าใส่แล้วก็ผ่านจะข้ามผ่านได้เลยครับผม พอใส่ Serial Number เรียบร้อยแล้วก็กด Next ต่อเลยครับ กดไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับ ก็จะโหลด รอโหลดนิดนึงนะครับ ไม่นานเท่าไหร่แล้วครับ รอสักแป๊บ ตัวคอมพิวเตอร์ก็จะโหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วลำดับต่อไปเรามาหาดูโปรแกรมนะครับ โปรแกรมส่วนใหญ่จะอยู่ใน Start Menu นะครับ แล้วก็ All โปรแกรมนะครับ ก็จะมี KENWOOD นี่นะครับ ตัวนี้เลย กดเลยครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ลำดับต่อไปเราก็เปิดวิทยุครับ นี่ครับ ก็จะมีเสียงนะ แล้วก็เสียบสายตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เสียบสายตัวนี้เลย สายโปรแกรมเสียบเข้าไป แล้วก็ กดอ่านเลยครับ กดอ่านคือตัวนี้นะครับ นี่ครับ กดอ่าน read กด read ครับ นี่ครับ รอโหลดสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่นานเท่าไหร่ครับ รอโหลดสักหน่อย โหลดเสร็จแล้วก็จะเห็นข้อมูลทุกอย่างในคอมพิวเตอร์ในตัววิทยุนะครับ นี่ครับ เสียง reading complete ก็คือมาแล้วครับ นี่คือตัว ความถี่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะ บอกวิธีการคร่าวๆนะครับ สมมติเอาช่องนี้เลยช่องแรกเลยเนาะ เป็น 145.000 145.000 นี่ครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เหมือนเดิมครับ ตัวนี้คือจะโชว์ที่หน้าจอ 45000 นี่นะครับ จะโชว์ที่ตรงหน้าจอของเครื่องนะครับ อันนี้ก็สำคัญให้มันตรงกันกับช่องนะครับ นี่นะครับ ตรงกันแล้ว สมมติว่าเราเปลี่ยนแค่ช่องเดียวนะครับ ช่องแรกช่องเดียวนะ ครับ เราก็ ลำดับต่อไปก็มากดนี่เลยครับ กด เขียนลงในวิทยุนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดปุ๊บ แล้วก็กดไลค์เลยครับ ปึ๊บนี่ครับ ก็จะเขียนลงไปในวิทยุนะครับผม นี่ครับ รอสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่นาน นี่ครับ ก็เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ พอโปรแกรมเสร็จแล้ววิทยุก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ หน้าจอที่เราโปรแกรมไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นเป็น 145000 ที่เรากดไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นตามที่เราโปรแกรมไปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็การ บอกวิธีการโปรแกรมช่อง KENWOOD TK7360 นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจที่จะซื้อสายโปรแกรมจากทางร้านก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่า จะให้แบบโปรแกรมช่องให้ก็ยินดีครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้เสมอครับผมเดี๋ยวจะขึ้น ตัว QR code แล้วก็ ID Line ไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจสายโปรแกรมหรือว่าต้องการ จะโปรแกรมช่องวิทยุรุ่นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้ที่ร้าน BoboRadioShop นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ทาง Facebook ทาง Shopee Lazada หรือเว็บไซต์นะครับ เรามีให้บริการทุกรูปแบบนะครับ ถ้าท่านสนใจก็ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้น QR code ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม